คุณหนีไปไหนไม่ได้แล้วนะคะอะไรเนี่ยแล้วลิลลี่ยังอยู่ตรงนี้อีกเหรออ้าวแล้วนั่นรอยเท้าใครเอ่ยอุ้ยตรงนี้มีหลุมเธออีกแล้วเหรอลิลลี่เธอยังวนเวียนอยู่แถวนี้อีกเหรอไปหาที่ชอบที่ชอบได้แล้วมั้งถ้าคุณลิลลี่ไม่รู้ว่าที่ชอบที่ชอบของคุณลิลลี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวน้องเกรซจะพาไปเองนะคะอุ้ยอุ้ยจะข้ามหน้าต่างเป้าเราอะอึ๊บ วืบเดี๋ยววนกลับไปวางลูกตาเอ้าลิลลี่อย่าบอกนะว่าตั้งแต่ต้นเกมสิ่งที่พี่ลิลลี่ต้องการคือ มาค่ะมาโหลดเข้า map กันมาแล้วนะคะกับ map หมู่บ้านริมทะเลสาบแหมช่างเป็น map ที่เหมาะกับการเป็นพายน้ำจริงๆถ้าเกิดตรงนี้นะคะมันน่าจะมีเซอร์อยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูก่อนแล้วกันเอ้ยนั่นไงรอยเท้าไหนดูซิเป็นใครเอ่ยเอาเมื่อกี้ปลาหอกติดก้อนหินเหรอมันซ่อนอยู่หลังไม้นี่แน่หมอทุกคนหมอเอ้ยไม่โดนนี่ไงวะไอ้หมอคนนี้มันหัวหมอทุกคนมันกะจะพับไม้ใส่หน้าเราเลยอะช่วยให้เกียรติเสื้อผ้าหน้าผมที่น้องเกรซแต่งมาวันนี้หน่อยสิคะคุณถ้ามันเสียหายขึ้นมาเนี่ยคุณหมอต้องชดใช้ค่าเสียหายให้น้องเกรซนะคะยังไม่หยุดดักไม้กันอีกเดี๋ยวมันต้องโดนมันต้องโดนเดี๋ยววิ่งไปไหนอะหมอรอหนูด้วยจะไปเล่นไม้ตรงโน้นหรอเราไปด้วยคนสินางคิวเสร็จแล้วไม่น่าล่ะนางถึงตั้งหน้าตั้งตาฉีดนมขนาดนั้นเอาอะนางไปแล้วนางจะขึ้นเรือไม่รู้บนเรือจะมีคนไหมนะคะเพราะเมื่อกี้เครื่องก็ล็อกแต่ก็อาจจะมีคนยืนรอก็ได้นะนั่นไงเสียงปั่นเครื่องหมอเธอรู้ไหมเนี่ยว่าเธอลากใส่เพื่อนเนี่ยหรือว่าคุณหมออยากจะมาลองห้องวีกับน้องเกรซอุ้ยเมื่อกี้รีบชาร์จตีไปหน่อยนางไปไหนแล้วอะเอาไม่ได้อยู่ทางนี้นางลงล่างนี่ไงเจอตัวคุณหมอแล้วคุณหมอคะช่วงนี้น้องเกรซรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะค่ะคือแบบว่าอั้นฉี่ไม่ค่อยได้คุณหนีไปไหนไม่ได้แล้วนะคะอะไรเนี่ยแล้วลิลลี่ยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอนี่เนี่ยฉี่ใส่เครื่องให้รู้ว่าที่นี่มันถิ่นใครให้เราเดาลิลลี่น่าจะเกิดบนเรือนะคะแล้วนางก็ยืนรอเครื่องหายล็อก <laughs> พอเครื่องหายล็อกเสร็จก็โดนเพื่อนลากหันใส่อีกคุณหมอคะเก้าอี้ข้างในสุดนั่นน่ะเป็นของคุณหมอนะคะน้องเกรซน่ะไม่โกรธคุณหมอที่คุณหมอพยายามจะดักไม้น้องเกรซหรอกนะคะเพราะว่าน้องเกรซเนี่ยเข้าใจว่าชุดของน้องเกรซมันสวยมากมันทำให้คุณหมออิจฉาใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยใส่ชุดเก่าซ้ำซ้อมาเลยนะคะเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้เพลงคุณธรรมต้องขึ้นแล้วไหมสารภาพมาสิคะคุณหมอว่าจริงๆแล้วทะเลสาบแห่งนี้เป็นทะเลสาบส่วนตัวของคุณน่ะอันนี้เราไม่ได้ล้อมห้องวีไว้นะคะเพราะเรารีบขึ้นมาซื้อของอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมคุณหมอเลือดไหลไวจังอะอันนั้นหมอเพื่อนหรือหมอเราหรือว่าจะเป็นหมอลำเมื่อกี้ใครฟังไม่ทันไม่ต้องย้อนกลับไปฟังนะคะโหมันขึ้นน่ะนางอยู่ในห้องวีเดี๋ยวนางอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้ไม่มีแม่หมอนะถ้าจะมาก็ต้องมาทางบันไดสิเอามีคนมาช่วยหมอแล้วเอาหมอล้มไปแล้วอันนั้นหมอเพื่อนนี่หว่าแล้วฉันจะรีบกลับมาทำไมเนี่ย <laughs> ปล่อยหมอเพื่อนไปก่อนไหนมีคนจะมาช่วยหมอเราไหมเลือดมันจะไหลท่วมหัวอยู่แล้วน่ะมันปล่อยจริงว่ะอ้าวแล้วนั่นรอยเท้าใครเอ่ยอุ้ยตรงนี้มีหลุมเธออีกแล้วเหรอลิลลี่เธอยังวนเวียนอยู่แถวนี้อีกเหรอไปหาที่ชอบที่ชอบได้แล้วมั้งว่าแต่เธอนี่ก็จิตใจดีใช่เล่นนะเนี่ยอุตส่าห์วิ่งมาจะมาช่วยหมอถึงมันจะไม่ทันก็เถอะ แทนที่จะไปไล่นางเรามาเอาตรงนี้ดีกว่าไอ้เครื่องตรงนี้นี่ขยันเกากันจังเลย ล้อมไว้ก่อนฉี่ไว้ให้มันรู้ว่าเครื่องนี้เป็นของใคร พื้นที่นี้เนี่ยเป็นถิ่นของน้องเกรซนะคะ เพราะว่าน้องเกรซจะฉี่ไว้หมดแล้ว ถ้ามีหมาตัวอื่นมาแย่งเนี่ยมันจะน้ำแตกนะคะ ไล่นางนอตัวไปก่อนให้นางไปปั่นเครื่องอื่น และลิลลี่ลิลลี่อีกแล้วลิลลี่ไม่ได้ปั่นเลยเกมนี้ จุกก็ไม่ได้จุกปั่นก็ไม่ได้ปั่น โดนไล่ที่อย่างเดียวเลย ฉันเลือกแล้วเธอนี่แหละลิลลี่มาอยู่กับน้องเกรซมา ถ้าคุณลิลลี่ไม่รู้ว่าที่ชอบที่ชอบของคุณลิลลี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวน้องเกรซจะพาไปเองนะคะ เมื่อกี้ไม่น่ารีบดึงหอกเลยอะอุ้ยอุ้ยจะข้ามหน้าต่างเป้าแล้วอะอึ๊บ โอ้ no
A few moments later.
ไปละไม่อยู่ละลิลลี่ เธออยู่ตรงนั้นก็อยู่ไปนะอ้าวแล้วตรงนี้มีคนอับอายขายขี้หน้าไหมเนี่ยรอยเท้าอยู่ที่เดิมแสดงว่า ถึงน้องเกรซจะเป็นพรายน้ำน้องเกรซก็ยังกินปลานะคะ เอาแล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้พอดีเลยกะว่าจะเอาไปวางไกลๆโซนเครื่องหัวเรือซะหน่อย ไม่เป็นไรระวางตรงนี้ก็ได้วางใกล้ๆกันเราจะได้โซนง่ายๆนะทั้งของเราของเพื่อนนั่งครั้งแรกกันทั้งคู่เลย เราปาหอกไปล้อมน้ำเครื่องฆ่าเวลาก็ได้แล้วลักกี้กลวยมาทำอะไรเนี่ยหมอแบบนั้นรู้ไหมว่าโดน mark อยู่ แต่เครื่องนี้ไม่มีคนปั่นแล้วแฮะน่าจะเป็นของลักกี้กายเนี่ยแหละไหนๆก็ไหนๆแล้วขอแจกแผลหน่อยละกันอ๋อคุณพี่เองใช่ไหมคะที่ชื่อพี่ลักกี้กายอ่ะเพื่อนหนูก็มาเล่าให้ฟังอยู่นะว่าเขาไปแต่งหน้าให้พี่มา เป็นไงบ้างคะเพื่อนหนูแต่งหน้าเก่งหรือเปล่าอะไรจะรีบปานนั้นคะคุณพี่ให้น้องเกสสัมภาษณ์หน่อยก็ไม่ได้โอ้โหเก้าอี้เรากับเก้าอี้เพื่อนนับถอยหลังพร้อมกันเลยอะไม่รู้จะเฝ้าใครก่อนดีเลยทีนี้จะล้อมน้ำทันไหมเนี่ยเพิ่งรี cooldown หอกไปด้วยและฉี่น้องเกสนี่ก็ระเหยไวมากนะโอเค cooldown หอกมาแล้วปักติดคือไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่นี่เนี่ยชนดึงเอ้ย กล้ายิงน้องเกรซเลยเหรอคะ พี่จะต้องไม่ตายดีแน่และลิลลี่หล่อนอีกแล้วหล่อนมาเพื่อแตะเครื่องทีเดียวหล่อนมาทำไมโอเคเรายังไม่ละสายตาไปจากนักสำรวจนะเรายังเห็นนางอยู่นางวิ่งไปข้างหลังนั่นเล่าเสียงโคพับไม้เหรอนางพับทำไมน่ะมานี่จะไปไหนไม่ให้หนีจะเล่นไม้ตรงนี้เหรอเอานางไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ข้างหลังโดนหอกเฮ้ยเดี๋ยวเอาไม่โดนวันนี้เป็นอะไรทำไมไม่มีใครพับไม้โดนเราเลยปกติไม้ดูดจะตายช่างมันเถอะถ้ายังเล่นตรงนี้อยู่จะโดนล้อมน้ำแล้วนะดูซิจะหนีต่อไปได้อีกสักกี่น้ำอ้าวรอยเท้าย้อนไปทางขวานางจะเข้าไปเล่นตรงนี้เหรอเอาจริงดิโหชนไม่โดนไม่เป็นไรยังไงก็ใกล้ตายละดึงหอก
Yeah, boy.
แอะน้ำแตกตายไม่เป็นไรนะคะวิ่งตั้งนานคงจะเหนื่อยน่าดูกลับไปนั่งเก้าอี้เดิมดีกว่าเนอะป่านนี้คงเย็นหมดแล้วอะเก้าอี้นะมันคิดถึงพี่มากเลยนะมันจะเอาเครื่องตรงนี้ให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยแล้วเมื่อกี้ตัวอะไรวิ่งผ่านไปวะน่ะสู้ๆนะเพื่อนเราขอจับวางตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเราล้อมน้ำเก้าอี้ไว้แล้วก็ไปซื้อของก่อนนะคะเพื่อนก็กำลังไล่ครูอออยู่นะเพื่อนไหวไหมนะเพื่อนอ๋อโอเคคงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราแล้วสินะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะนี่น้องเกรซเองนะคะน้องเกรซขอน้ำแดงแล้วก็น้ำเหลืองอย่างละที่นะคะเอ้ยเดี๋ยวมันมีคนช่วยนักสำรวจไปแล้วเมื่อกี้ก็มัวแต่มองหน้าจอซื้อของนางวิ่งไปไหนแล้ววะใช่ค่ะทุกคนทุกคนเห็นนักสำรวจที่วิ่งไปทางนั้นไหมคะ ใช่ค่ะ เราไม่เห็นรอยเท้านี้หรือเปล่าเนี่ย ตามไปก่อน ไม่ใช่ลิลลี่หล่อนอีกแล้วหล่อนพยายามจะลากฉันมาตรงที่ที่ไม่มีเครื่องเพื่อไม่ให้ฉันซ่อน มานี่มาลิลลี่ ฝากแผลให้ได้สักแผลหนึ่งก็ยังดี เจอหุ่นก็ตีหุ่นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันแย่งหู แต่ว่าไปเพื่อนเราก็ไล่โหดใช่เล่นนะเนี่ย ขอบคุณที่แบกเรานะเพื่อน เดี๋ยวเราแผลลิลลี่สักแผลหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับไปโซนให้นะ เธอจับนักบินกองทัพนั่งอยู่ใช่ไหม แค่เขินที่ทำนักสำรวจหาย เราปล่อยนางไปก่อนแล้วกันไม่อยากเสียเวลากับนางแล้วอะแถวนี้ก็ไม่มีเครื่องด้วยกว่าลิลลี่จะไปหาเครื่องปั่นได้ก็คงอีกสักพักหนึ่งเลย เราไม่ยอมเสียเวลากับเธอหรอกมาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว เรามาให้ความช่วยเหลือเธอแล้ว เพื่อนโดนยิง โอ้โหนางลักกี้กวยแกจะต้องโดนกล้ามายิงเพื่อนเราอย่างนี้ได้ไง เพื่อนเราอุตส่าห์เป็นคนแต่งหน้าให้นายในวันนี้ ถ้านายไม่พอใจวิธีแต่งหน้าเพื่อนเราก็ไปให้ช่างแต่งศพแต่งหน้าให้ไปฮือเอาคอนแทคไหมฮือถ้านายไม่อยากได้คอนแทคเนี่ยเราพาไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวไปคุยกับล่ามะม่วงเรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่นักสำรวจกับเชียร์ลีดเดอร์แล้วนะแถมยังมีหูขึ้นแถวนี้ด้วยเอาเฮ้ยแฉลงเกมนี้เรากดมาแบบโซโล่นะคะ เพราะงั้นเราเลยไม่ได้ call กับเพื่อนเนอะเราก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนไล่ใครอยู่หรือเปล่า ตอนนี้มันเหลือคนขยับได้แค่2คนน่ะ ถ้าเพื่อนไล่คนนึงอยู่แสดงว่าอีกคนนึงก็ต้องมีแฉลงใช่ไหมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นลูกกระตาแล้วเราก็เฝ้าไว้ให้เพื่อนไปไล่ดีกว่า เอาเดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจจะใช้น้ำหมากซะหน่อย โอ้โห ออกจากนี้ต้องไปเปลี่ยนปุ่มละ เอาจริงๆวางแค่ลูกตาก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราล้อมน้ำกันเหนียวไว้อีกรอบละกันวืบเดี๋ยววนกลับไปวางลูกตา เอาลิลลี่พุ่มเชียร์อยู่ข้างหลังแบบนั้นเธอเพิ่งซื้ออะไรมาใช่ไหมไม่ใช่แฉลงหรือเปล่าลิลลี่ใช่จริงด้วยไอเด็กคนนี้ แล้วทำไมทุกครั้งที่ฉันเจอเธอเธอต้องมาวิ่งวนแถวนี้ตลอดเลยนะ ตาดักไปฝั่งนั้นก่อนละกันเผื่อนางวนไปเล่นฝั่งนู้น ไปไหนเราลิลลี่เธอออกทางไหนเนี่ยไม่อยู่ฝั่งนี้อ่ะอ้าวนั่นไงเสียงกระโดดอยู่ฝั่งนั้น มันถึงเวลาของเราแล้วล่ะลิลลี่เราติดค้างกันมานานเหลือเกินหุ่นอีกแล้วเหรอทำไมชอบเล่นหุ่นกันจังมาลิลลี่เธอจะไปไหนฉันไม่ให้เธอหนีหรอกนะโอ้เมื่อกี้นางกดกับน้ำหอมเพราะนางจะย้อนน้ำนะคะโอเคได้อยู่ตีมือหนึ่งแผลแล้วก็โดนน้ำหนึ่งแผลแล้วกันดีมากลิลลี่ตรงนี้มันล้อมน้ำง่ายดีนี่เนี่ยแปะดวงตาเพื่อความมั่นใจเธอชอบเล่นแถวนี้ใช่ไหมลิลลี่ได้เลยขาดอีกแผลเดียวเอ๊ะเดี๋ยวนะเพื่อนยังตีนักสำรวจไม่ได้เลยเหรอแล้วเพื่อนน่าจะหาไม่เจอมากกว่าตีไม่ได้นะเอาไงดีอะไอ้นี่มันชอบแอบในซอกในหลืบด้วยอะแย่แล้วก่อนออกจากแถวหลุมมาแล้วก็ไม่ได้แปะดวงตาไว้แถวนั้นเลยด้วยสิโอ้โหถ้าจนกระทั่งลิลลี่แห้งตายแล้วเรายังหานักสำรวจไม่เจอเราทำยังไงวะเนี่ยไม่ได้การแล้วต้องรีบกลับไปวางลูกตาโชคดีมากที่ลิลลี่วิ่งมาแถวนี้แป๊บนึงนะลิลลี่เราขอไปแปะดวงตาก่อนเรากลับมาแล้วลิลลี่จำได้ว่าเห็นนางวิ่งมาทางนี้นะไปไหนแล้วล่ะเออว่ะเรามีลูกตานี่นะเอ้ยลูกตาหาเจอจะวิ่งฉีกไปก็ยังวิ่งกลับมาตรงนี้อีกนะเธอเป็นอะไรกับที่นี่มากหรือเปล่าเนี่ยลิลลี่ฉันรู้ว่าเธอก็เบื่อขี้หน้าฉันฉันก็เบื่อขี้หน้าเธอเหมือนกันเพราะฉะนั้นรีบๆล้มเถอะนะลิลลี่หยุดดิ้นรนหยุดขัดขืน <laughs> เธอเป็นของเราแล้วล่ะลิลลี่เพื่อนยังหานักสำรวจไม่เจออีกเหรอเราควรปล่อยให้ดวงตามันเฝ้าลิลลี่ไปแล้วเราไปช่วยเพื่อนหาหรือเราควรจะยืนอยู่เฉยๆดีใช่แล้วสิ่งที่เราควรจะทำก็คือไปวางดวงตาหน้าหลุมอีกสักรอบ เอ้าเพื่อนเจอนักสำรวจแล้วเราเองก็กลับไปหาเชียร์ลีดเดอร์ของเราดีกว่ามาแล้วจ้ะลิลลี่คิดถึงพี่น้องเกรซของเธอหรือเปล่าการที่เธอนั่งรอไม่ไปไหนแบบนี้เอลบอกนะว่าตั้งแต่ต้นเกมสิ่งที่พี่ลิลลี่ต้องการคือโดนน้องเกรซอุ้มเหรอคะ